สวัสดีครับ ผมลุงทุ่งจากช่องทุ่งพุทราครับ วันนี้ก็มาเอ่อมาดูเขาฉีดฮอร์โมนมันกับปุ๋ยมันครับ มาแต่เช้าแต่เช้าท่านได้เห็นแสงแรกของพระอาทิตย์กำลังสีทอง สดใสเลย พระอาทิตย์กำลังจะขึ้น ก็มากับทีมงานเหมือนเดิมครับ ก็จะมี สอนรามหนุ่มรามราโวหารจอมโวหาร กับ หนึ่งดันดิน โอ้คนชอบดันเนี่ย ตอนนี้กำลังเตรียมเครื่องเตรียมอุปกรณ์ก่อนยังไม่ทันได้กินข้าวเช้ากันเลยมาแต่เช้า เฒ่าแก่เขาบอกว่ามาให้มาแต่เช้าก็เลยพากันแหกกีตามาตั้งแต่ตีห้าครึ่ง เดี๋ยวมาติดตามดูครับว่าทำอะไรบ้างวันนี้ ก็ฉีดฮอร์โมนกับปุ๋ย น้ำ ปุ๋ยน้ำก็คือน้ำมักขี้หมูอันนี้มักเองต้นทุนถูก ส่วนฮอร์โมนนี่ซื้อมาจากบริษัท
ถามจากท้องตลาดนะครับ
ตามท้องตลาดมีขายทั่วไป
มีขายทั่วไปไปถามเลย
แต่ยี่ห้อไม่กล้าบอก เดี๋ยวจะผิดลิขสิทธิ์เขา กำลังเตรียมมือเตรียมเครื่องมืออุปกรณ์ ก็เป็นรถไถยกสูง ติดกับถังน้ำสองร้อยลิตร แล้วก็หัวฉีด หัวฉีดนี่ มัดเองเลยเอาแบบง่ายๆ
แต่ก่อนมันเป็นปีกแต่ว่า คืออุปสรรคมันเยอะต้นมงต้นไม้ต้องไปผัดเสียเวลาเลยดัดแปลงเป็น
อ๋อปีก ปีกยาวๆนะ
ใช่สองทางยาวๆ
โอ
ปีกละสามเมตรหกเมตรน่ะ
้ มีนาเหรอ
ไปทีละหกลองเจ็ดลองเลยแหละ
โอ
ที่มัน้เสียเวลาไปเจอต้นใหม่ไปเจออะไรต้องเสียเวลาคนนี่ต้อง
ต้องถอย ถอยยาวเลยเนาะ
โอ้
มันตัดต้นตัดเออแปลง ต้นมันไม่ได้
ถึงหัวงานน่ะมันจะมีต้นใหม่แบบเนี้ยถึงหัวงานหัวหลอกอะไรแบบเนี้ยมันยาก้
อืม โอ ก็เป็นอุปสรรคในการทำงานก็เลยต้องแก้ไขไหม
ใช่ใช่ ใช่
โอ
ดัดแปลงดัดแปลง้ใส่หัวคนเรา
ดัดแปลง ครับ
ไม่ต้องลงไปพับเลยใส่แล้วนี่ ไม่ต้องใส่คนไปซ้าย
นี่เขาเรียกว่า มีหัวมีแต่เอาไว้คันหูอย่างเดียว เอาคำพูดใครมารู้หรือมีเกี่ยวกับเขาเด้อการเมืองการเมือง อารมณ์ดีครับอารมณ์ดีเพราะว่าเฒ่าแก่ยังมีมา <laughs> ก็เลยอารมณ์ดี
แกมาปวดหัวเลย
อ้าว
<laughs> นินทาออกกล่องเลยเนี่ย <laughs> แกมีเคยดูหรอก
ไม่ให้มันแทมดำดำลงได้เวลาซอสนี่นั่น เวลาซอสแต่มันมาชนเด้ไปไกลกว่า
อันนี้นะ
อืม ชนเด้ทำให้ซอสใส่เวลามันมาใส่ เวลาเบียดขา
มาก็เริ่มมี
อันนี้มันมีเอาดอกมัดที่เชดอะไร
เออเนี่ยมันก็ไม่ชมมันมันตายวะ มันเครียดอะไร
อย่างกินอย่างอยู่
มึงยังเลยโอ้นี่ก็ได้
ทีมปลูกมันปลูกนี่ปลูกได้ทุกสถานการณ์ครับบนโน่นก็ปลูกได้ เมื่อวานนี่ก็เจอปลูกบนตอแล้ว น้ำฝนมันไหลเสาะ ฝนมันตกดี ต้นก็ลอยนิดนึง อันนี้ก็เป็นมันอีกแปลงหนึ่ง ที่เขาปลูกเอาไว้แต่ก็ คือปลูกไว้ตอนก่อนตั้งแต่นู้นแหละก่อนแรงนู่นแหละ ปรากฏว่ามาเจอแรงก็มีใบงิกใบงอก็อาจจะเจอปัญหาเรื่อง เพลี้ยเรื่องแมลง แต่พอฝนตกมาช่วงนี้ ก็เริ่มเขียวชอุ่มขึ้นมาแล้ว แตกยอดใหม่ ก็เสียดายที่ตอนเจอเพลี้ยใบงิกมันเลย อาจจะชะงักการเจริญเติบโตไปนิดนึง แต่มันส่วนใหญ่เพิ่งเริ่มปลูกอันนี้เป็นหนึ่งในไม่กี่แปลงที่ ปลูกขามแรงเป็นมันขามแรง หมดแล้วถังหนึ่งก็กลับมาเติมน้ำยา อืม
ก็
วันนี้ดีครับเพราะว่า ลมมีมีแต่เช้าเนาะ
นำทีมงานเลยหนึ่งดันดะ
สบาย อืม
แต่วัดไม่จึกจักตลอดเน้นแข็งปักเลยนะ ไอ้ตอนนี้หยกมันเปียกกันเนาะ
มันเป็นยังไงไป ดินมันยังมีอยู่ตัวน่ะ
เออ ดินเนี่ยเป็นดินดานอยู่เลยเนาะ
แต่มันเป็นดินน้ำอยู่
ค่ายี่สิบบาท ทุกไปไปหมด ค่ายี่สิบบาท
ค้าว่าเลย
เอาก็บอกรถราคายี่สิบบาทตัว
เออรถไล่เราดิดิ <laughs> เราไปซื้อรถของเรียนเหรอวะ
ไปบอกให้เอามันปลูกเลย ปลูกให้ตัวเนาะ
ถูกหมดแล้ว
ที่มันเขาดีกว่าอีก
อืมสันทัดการแดงมากกว่า
เนาะ
อืมหัวหลาย
เพื่อเด็ก เพื่อเล่นหัว ให้มารวมเลยเนาะ
ๆอืมโอ้ลานอยู่ติดบาทเนาะ
ใส่แล้ววิ่งประหยัดเลยเนาะ
อืม
เอาลงมาได้ก็ได้เนาะ
กลัวแบกไปก็ได้ลงน้ำหนักกลัวตำรวจนี่
เส้นกันก็ได้ไหมล่ะ
นั่นแหละ
กันเองไหมล่ะ
เอออย่างเงี้ย นี่ก็ลาดขึ้นมาอีกว่า ลานผู้ใหญ่เอี่ยม
ร้านรับซื้อมันนะ
นี่รถประจำนี่รถรถ
รับซื้อมันนี่เดี๋ยวก็บาท โอ้ขามีสองล้านเลยล่ะ
นี่รถประจำตำแหน่งไปงัดน่ะเนี่ย
โอ้
หืม แค่ไหนวะ
งัดหันโค
เนี่ย แกครับก็ดีนะ
อ้าวแต่ก่อนขับรถตะมิวเด็
อืม
พอขับตะมิวอ่ะจีเด เออ
โอ้ครับคิดว่าน้องมิวนี่
เออ
ใช่ไหม
ไอ้ขับรถไถสองขาดดอนแล้วก็รถ
นี่ครับรถยกสูง
นี่ นี่ไปอยู่กับเจตาแล้ว
ที่ใช้ในการ
นั่นเจตา
อยู่เจตา
ฉีดพ่นยาบุกร่องมัน
เจตาก็ถามว่าขับ
เอ่อ
ที่โตอะไรมัน
ก็ใช้สำหรับตีรุ่นทำรุ่น
แบบคนมั่งคนไหน
อ่า ก็สามารถ
แต่ที่มันไทย
ใช้งานได้หลายอย่าง
ไม่ไปไปลองลองดูเลย
แต่ฉีดยาฉีดบนฮอร์โมนนี่มัน
ได้
ไม่ว่าชัวร์กันเนี่ย
ทำให้
โอ้โห
ต้นมันมันงามเร็ว
การงานหน่อย
เออ รถกัน
ก็คงจะ
รถมีรถใหม่ๆครับนั่นนี่
เขาฉีดได้สักสาม
ไอ้นั่นครับให้นั่นอะไร
รอบเท่านั้นละว่า
คือก็มือแหละ
อันนี้เฒ่าแก่บอกว่า
นึกคือคือปลายแค่อะไรชมพูฮะ
ให้ฉีดทุกสิบห้าวัน มัน
อะไร
มันโตเร็วมันก็จะ
สีชมพูฮะอะไร
เกียรติชมพู
ติดทองรถ
เออเนาะ
เออ
เห็นอยู่
ว่าฉีดเกียรติ เราผ่านเนี่ยปลาทางไม่ได้ครับ
อ๋อเป็นรถขับเคลื่อนสี่ล้อ
คนหลายงานที่นี่
หลาย
เดี๋ยวค่อยมาคุยเรื่องรถกัน
ผมเป็นน้องสาวเสีย มันเก่งเนาะ
รถรุ่นนี้มันรุ่นไหนเนี่ย
ยันมาครับยันมาสี่สิบห้าแรง
สี่สิบห้าแรง
ตัวเก่า รุ่นแรกเลย
รุ่นแรกเลย มันมีหน่อยกว่านี้อีกไหม
ไม่รู้นะแต่ว่าเนี่ยคิดว่า ตัวหน่อยที่สุดแล้วสำหรับที่ที่บ้านเราใช้กัน
ที่
สี่สิบห้าคือแรงหน่อยแล้วแต่ก่อน
อันนี้ก็เหมาะสำหรับมายกสูงเนาะ
ใช่เพราะว่ามัน มันมันทรงมันได้
อืม
มันแคบพอยกสูงแล้วมันก็จะแคบถ้ารุ่นใหญ่มันก็จะใหญ่กว่านี้
มันมันเท่ากับรองมันพอดีเนาะ
นักเลย ใช่
แสดงว่าถ้ารุ่นใหญ่กว่านี้มันต้องทำปลูกมันห่างกว่านี้
ใช่ใหญ่กว่านี้
อืม
ฐานล้อก็ต้องกว้างกว่านี้
อืม
มันก็เลยไม่เหมาะเขาต้องใช้รุ่นน้อยๆ
อืม
แต่ประหยัดน้ำมันด้วยรุ่นน้อยก็ประหยัดน้ำมันราคาก็ถูกเนาะ
อืม เมื่อวานนี่ฉีด
นี่ก็ซื้อนี่ก็ซื้อมือสองครับนักใส่
เมื่อวานนี่ฉีดไป ร้อยสามสิบไร่เนาะหมดน้ำมันประมาณเท่าไหร่
ร้อยสามถึงร้อยหกน่ะ
ร้อยหกสิบเนี่ย
ร้อยหกสิบเลยแหละ
ร้อยหกสิบไร่หมดน้ำมันประมาณเท่าไหร่คาดว่า
เมื่อน้ำมันประมาณห้าร้อยธนวะ
โอ้มันก็ประหยัดเนาะ
เพราะเพราะว่าหาแถวเนาะหาแถวเขา
อืม
ครับหาแถวเขาทีนึง มันก็ประหยัด
อืม
ตรงนี้แหละ ถ้าคนเชียร์กันอะไร แปดสิบบาทเนาะ คูณเข้าไปคูณร้อยหกสิบดูเป็นเงินเท่าไหร่
พอดีก็ปลูกมันหลายหลายดากับ
แค่นั้นเลย
ซื้อรถไถก็คุ้มเนาะ อืม
ว้าย
เนี่ยมึงไปต่างกระทายให้อยู่
กำลังเติมน้ำ
กระต่าย
อีกถังหนึ่ง
นั่นแล้วรอยหักเลยนะ
เออเนี่ยมึงไปต่างให้
รอยกระต่ายหักแล้ว
ตอนนี้ก็ย้ายแปลงมา เพื่อมาฉีดพ่น
เฮ้ยครับผมจะทำแบบนี้ก็ดีเหรอ
ปุ๋ยและฮอร์โมนต่อ เสร็จไปแล้วสองแปลงแปลงหนึ่งยี่สิบเจ็ดไร่กับอีกแปลงหนึ่งสิบสามไร่ รวมเป็นสี่สิบไร่แล้วเช้านี้ตอนนี้ก็แปดโมงสิบห้านาที มาฉีดอีกสองแปลง แปลงสิบสี่ไร่กับแปลงหกไร่ นะสำหรับงานวันนี้
ชิวๆครับสอนรามชิวๆไม่ได้โม้
อืม
เป็นลมแล้วเหม็นขี้หมู
สอนราม <laughs> เออ
เป็นลมแล้วเหม็นขี้หมูแล้ว
ไหนมาชอบหมูชอบหมู
อืม
ไอ้ยอหมูคืออยู่
เออ
แต่กินหมูนั่นได้อยู่
<laughs>
เออ
โอ้ย
เนี่ยหิวหมูหิวหมู
นี่แหละเนาะชีวิตลูกจ้างอย่างฉัน
แต่ลูกจ้างนะขี้ขาตลอดชีพ
อืมเอาพูดไป ก็เกิดปัญหาให้ต้องซ่อมอีกแหละ ว่าสายยาง ข้อขาดเออตรงท่อตรงต่อข้อต่อท่อ เออตอนนี้เริ่มเริ่มชีสายมา ลมก็เริ่มแรงขึ้นเรื่อยๆ มันแปลงนี่ก็ปลูกได้ประมาณสองอาทิตย์ ก็เริ่มงอกเริ่มแตกใบแต่ถ้าแก่เขารีบ ทีเขาหลาย มีงั้นเขากลัวฉีดไม่ทัน อยากรีบบำรุง ก็เลยให้มาฉีดเลย จักจียางามโผดไม่รู้เจอ ละมักขี้หมูเจอฮอร์โมนเข้าไป อากาศกำลังดีครับเหมาะสำหรับการฉีดพ่น ฮอร์โมนหรือปุ๋ยน้ำบำรุง มีข้อเสียอยู่นิดเดียวว่าลมลมมันแรงนิดนึง อ่าฉีดพ่นมาแล้ว นะครับ โดยราม ราชโวหาร โวหารหารเป็นผู้ครับ น้ำปุ๋ยน้ำฮอร์โมนก็ออกเป็นสายดีครับ โอ้ปลิวหมอกสบาย จากอุปกรณ์ที่ดัดแปลงขึ้นมาเอง คลิปนี้ ลุงทุ่งและทีมงานทุ่งพุทราก็ต้องขอลาไปก่อน ก็ฝากกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานทุ่งพุทราในการถ่ายทำวิถีชีวิตของชาวจังหวัดนครราชสีมา โดยเฉพาะภาษาโคราช มานำเสนอสู่ท่านผู้ชมต่อไป สวัสดีครับ